แท็บเล็ตเครื่องที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยค่ะสำหรับคนที่อยากได้ราคาแบบถูกๆมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะแอมได้มาในราคา 3,199 บาท คือซื้อมาเองเลยเพื่อรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ รุ่นที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นแท็บเล็ตจากทาง Redmi ค่ะ ในรุ่น Redmi Pad SE 8.7 มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 8.7 นิ้วนะคะ ก็โดยรวมหลังจากที่ได้ลองใช้เนี่ยรู้สึกว่าเหมาะกับการเป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งสำรองจากโทรศัพท์มือถือ เอาไว้ดูหนังฟังเพลง หรือว่าเอาไว้อ่านพวก textbook นะคะ หรือว่าอ่านพวกการ์ตูนเนี่ยอันนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เช่นเคยนะคะ เรามีแท็บเล็ตที่เราซื้อมาเอง แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งรุ่นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือแท็บเล็ตในรุ่น Redmi Pad SE 8.7 นิ้วนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยตอนที่ราคาเปิดตัวออกมานะคะ จะอยู่ที่ 3,990 บาทนะคะ คือตอนที่แอมกดมาเนี่ยกดมาในช่วง flash sale ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะทุกคนราคามันก็เลยจะถูกลงเหลือ 3,770 บาท ทีนี้พอ top up ร่วมกับโค้ดของทางแอปส้มก็คือ Shopee top up โค้ดเข้าไปอีกรวมไปรวมมาค่ะทุกคนก็เป็นฟรีส่ง แล้วก็ได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ ได้มาราคาสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 3,199 บาท ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาแล้วได้ราคาเท่าไหร่บ้างเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะ ว่าได้มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอย่างไรบ้างนะคะ แต่โดยรวมถือว่าได้ราคานี้แอมว่าคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็สเปคเนี่ยเอามาดูหนังฟังเพลงได้เพลินๆอ่านการ์ตูนได้แบบเพลินๆมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกขอพูดถึงอุปกรณ์เสริม แล้วก็พวก accessory ต่างๆ ที่มาพร้อมกับเครื่องนี้ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าซื้อมาได้กล่องนี้มาปุ๊บนะคะ เปิดมาข้างในเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์สายชาร์จ เข็มจิ้มซิม คู่มือมาให้ ไม่ได้มีเคสมาให้สำหรับตัวเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีการติดฟิล์มมาจากโรงงานนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปหาพวกฟิล์ม พวกเคส อุปกรณ์เสริมอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ ส่วนสายชาร์จอะแดปเตอร์มีมาให้นะคะอะแดปเตอร์ก็จะเป็นสีขาวหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็คือ 10 วัตต์ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับไฟได้สูงอยู่ที่ 18 วัตต์ ฉะนั้นถ้าคุณอยากชาร์จเร็วกว่านี้อาจจะต้องเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์ เผื่อว่าใครเนี่ยมีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จเร็วกว่านี้ก็เอามาใช้กับเครื่องนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็จะเป็น 10 วัตต์ ก็จะใช้เวลาในการชาร์จที่นานสักนิดนึง ทีนี้มาดูที่ตัวแท็บเล็ตของเรานะคะ แท็บเล็ตในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เน้นในเรื่องของการพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นแท็บเล็ตที่มีหน้าจอ 8.7 นิ้วนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามากๆ อยู่ที่ประมาณ 300 กว่ากรัมนิดๆนะคะ ฉะนั้นพกพาไปไหนใส่กระเป๋าสะดวก จับถือใช้งานสะดวกมากๆค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีฟ้าแบบที่แอมกดมาแบบนี้ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีเทาค่ะ โดยรวมถือว่าน่าใช้งานมากๆ เพราะว่าวัสดุเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะคะ วัสดุฝาหลังเป็นพลาสติกก็จริง แต่ว่าทำลวดลายออกมาสวยดี แล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือ ดูแลรักษาได้ง่ายมากๆค่ะ ทีนี้มาพูดถึงในแง่ของสเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G85 นะคะ ก็เป็นชิปเซ็ตที่เราเคยเห็นหน้าค่าตากันมาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ แล้วก็มีแรมอยู่ที่4 GB หน่วยความจำภายในอยู่ที่ 64 GB ส่วนตัวคิดว่าแรมรอมน้อยไปสักนิดนึง แต่ว่าถ้าหันไปดูราคาเนี่ยก็โอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าก็เหมาะสมกับราคาดีนะคะทุกคน ซึ่งถ้าอยากได้หน่วยความจำภายในเยอะมากกว่านี้ ตัวนี้สามารถ add เพิ่มเป็นตัว SD card ใส่เพิ่มเติมไปใช้งานร่วมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Helio G85 เนี่ยถามว่าในเรื่องของการเล่นเกมเล่นได้ไหมบนเครื่องนี้นะคะ เล่นได้แต่ว่าต้องเป็นเกมออนไลน์ที่กินสเปคไม่หนักมาก อย่างเช่น RoV PUBG Free Fire อันนี้เล่นได้ แต่ว่าถ้ากินสเปคมากกว่านี้ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ไม่สามารถเล่นได้บนเครื่องนี้นะคะทุกคน เพราะว่าต่อให้เรา install ได้เนี่ย แต่ว่าพอเปิดมามันก็กระตุกค้างบ้างเข้าเกมไปเล่นแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอมก็จะเล่นเกมให้ทุกคนได้ชมกันด้วย ก็คือเป็นเกม RoV นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าลื่นไหลประมาณไหน โดยแอมเนี่ยจะปรับตั้งค่าแบบสุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆในชีวิตประจำวันแนะนำให้ปรับให้ low ลงมาหน่อย จะเล่นได้smooth มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มาพูดถึงในส่วนของตัวกล้องกันบ้างค่ะ กล้องตัวนี้กล้องหน้ามี 1 ตัวกล้องหลัง 1 ตัวค่ะ กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ โดยรวมนะคะโหมดตัวกล้องไม่ได้เยอะแต่โหมดหลักๆ ก็มีให้เราได้ใช้อย่างเช่นโหมด Beauty โหมดกลางคืนนะคะ คุณภาพของตัวกล้องมันอาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่แอมว่า skin tone ของทาง Redmi เนี่ยค่อนข้างสวยเลย อย่างเช่นในโหมด Beauty ของกล้องหน้าแอมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคนเซลฟี่แบบขำๆอัพลง story ได้เลยนะคะ เพราะว่า detail ต่างๆ ใบหน้าเครื่องสำอางหรือว่า skin tone เนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 5 นะคะ Bluetooth 5.3 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Android 14 นะคะ ไม่รองรับการใส่ซิมนะคะ ในรุ่นที่แอมได้มาจะรองรับการใช้งานร่วมกับ Wi-Fi อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนะคะ ถ้าจะพกไปไหนใช้งานข้างนอก อาจจะต้องหา Wi-Fi ในสถานที่นั้นๆ หรือว่าเป็นการแชร์ Wi-Fi จากโทรศัพท์มือถือมาใช้งานร่วมกันนั่นเองค่ะทีนี้ในแง่ของการใช้งานแบตเตอรี่กันบ้าง ในแง่ของการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ประมาณวันหนึ่ง เพราะว่าแบตเตอรี่ไม่ได้สูงกว่ามือถือที่เราใช้กันไปมากสักเท่าไหร่นะคะ แบตเตอรี่ความจุจะอยู่ที่ 6,650 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ประมาณวันหนึ่ง เวลาชาร์จแนะนำให้ชาร์จแบบตอนหมดวัน เวลาที่เราจะนอนอะไรแบบนี้ ไม่แนะนำให้ชาร์จระหว่างวัน เพราะว่าใช้เวลาในการชาร์จค่อนข้างนานประมาณนึงเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนอะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์จ่ายไฟอยู่ที่ 10 วัตต์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันต่อเลยนะคะ สัดส่วนหน้าจอตัวนี้จะเป็นสัดส่วนในลักษณะที่ค่อนข้างเป็นแนวยาวนะคะ ฉะนั้นมันจะมีหน้าตาที่มีความคล้ายกับตัว e-reader มากๆค่ะทุกคนก็จะเหมาะกับการอ่าน textbook อ่านนิยาย อ่านเว็บตูนนะคะ เหมาะมากๆ อันนี้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจชอบมากๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในแง่ของการดูหนังฟังเพลงค่ะทุกคน ตัวนี้มันก็จะให้สัดส่วนเวลานำไปดูหนังฟังเพลงเนี่ยมีลำโพงอยู่2ฝั่ง สัดส่วนหน้าจอเป็นแบบแนวยาวก็เหมาะสมกับการดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างดีนะคะ แต่ด้วยความที่แท็บเล็ตรุ่นนี้ค่ะทุกคนเขาเป็นแท็บเล็ตที่ราคาถูกเลยนะ ถือว่าไม่สูงเลยสำหรับความเป็นแท็บเล็ตนะคะทุกคน ฉะนั้นสิ่งที่จะเสียไปก็คือในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้ใหญ่ก็จริง 8.7 นิ้วนะคะ แต่ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะไม่คมนะคะทุกคน จอของเขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ 1340 คูณ 800 พิกเซลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาแอบว่าก็เหมาะสมดีกับราคาที่เขาให้มานะคะ ทีนี้ตอนใช้งานเนี่ยชอบตรงไหนบ้าง โอเคจอไม่คมนะ แต่ว่าจอของเขาอะให้สีสันที่สวย แอมว่าสวยมากๆเลยแอมชอบนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงราคานี้นะ แอมว่าสีมันไม่อมม่วงอมแดงค่ะทุกคน มันให้สีสันที่ค่อนข้างดี เวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยถือว่าก็ได้อรรถรสประมาณนึงเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นที่รู้สึกว่าชอบมากๆในเครื่องนี้นะคะ ก็คือจอสู้แสงดีมากๆนะคะ ทุกคนใช้งานในที่ร่มเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าโอเค ใช้งานข้างนอกอาคารก็โอเค เช่นเดียวกันมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าความสว่างเนี่ยก็ต้องปรับขึ้นมาสุดเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาว่าแบบใช้งานแล้วมองไม่เห็นมองยากดูไม่ค่อยได้นะคะ ตัวนี้หายห่วงได้เลย ใช้งานได้สบายๆข้างนอกอาคารค่ะ ทีนี้ในแง่ของความบันเทิงนะคะทุกคนในการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งต่างๆ อย่างเช่น YouTube Netflix Disney Plus ใช้งานแล้วเป็นยังไงค้างไหมส่วนตัวจากที่ได้ลองใช้ก็คือไม่ค้างรันแอปได้อย่างลื่นไหลดีนะคะ แล้วก็ดูได้แบบเพลินๆเลย แล้วก็เครื่องนี้ค่ะจะมีลำโพงมาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันก็คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาถ้าเราวางตัวเครื่องในลักษณะที่เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็จะให้ทิศทางของเสียงที่มันดีมากขึ้นเวลาเราดูหนังฟังเพลงนั่นเองค่ะลำโพงของเขาดังประมาณหนึ่งไม่ได้ดังแบบสุดแบบโอ้โหดังมากๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างดังอยู่ค่ะ แล้วก็เสียงแอมให้อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้มีคุณภาพแบบดีมากนะคะ เสียงมันจะมีความก้องๆหน่อย ซึ่งภาพและเสียงที่ออกมาจากเครื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
First to the key!
ทีนี้นี่มาพูดถึงในด้านของการใช้อ่าน textbook อ่านเว็บตูน อ่านการ์ตูนต่างๆ แอมว่าเครื่องนี้เหมาะมากๆในการใช้งานด้านนี้นะคะ ทุกคนอย่างแรกเลยก็คือเห็นไหมว่าสัดส่วนเขาเป็น 8.7 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นสัดส่วนแนวยาว เวลาอ่านการ์ตูนอ่าน textbook มันมีลักษณะคล้ายๆโน้ตบุ๊กเล่มหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็น้ำหนักขนาดเขาจับถือมือเดียวได้สะดวกมากๆ พกพาบนรถไฟฟ้าไม่ดูแบบเอิกเกริกใหญ่โตค่ะทุกคน แล้วก็เวลาเราอ่านเว็บตูนอย่างเงี้ยเราจับถือมือเดียวได้ ใช้มือเดียวในการ swipe เลื่อมหน้าไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างดี 3,000 เท่านั้นเองที่แอมกดมาได้นะคะทุกคน ซึ่งถ้าเทียบกับ e-reader ในท้องตลาดเนี่ยที่ราคาอยู่ในช่วง 3-4 พันเนี่ยที่แอมลองเช็คมานะตอนแรกแอมตั้งใจอยากสั่งอยากได้เหมือนกันนะคะทุกคนราคาอยู่ประมาณ 3-4 พันแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ทำให้แอมไม่สั่งก็คือมันเป็นแบบของจีนซึ่งมันไม่มีประกันค่ะทุกคนแล้วก็มันไม่มีรีวิวในหน้าร้านเราก็เลยไม่กล้าสั่งค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าจะไปสั่งเป็น Kindle ของ Amazon เนี่ยมันก็ใช้งานพวกแอปพลิเคชันอื่นๆไม่ได้ อันนี้ก็เลยชั่งใจอยู่หลายอย่างมากๆ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยเราอ่านเว็บก็ได้เล่นโซเชียลก็ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งแอมก็ว่าครบจบในราคาแค่ 3,000 นิดๆเท่านั้นเอง ซึ่งในแง่ของการอ่านหนังสือนะคะ ทุกคนตัวนี้เขาก็จะมีเป็น reading mode ด้วยนะคะ ก็จะทำให้หน้าจอเนี่ยมันเหลืองขึ้นตัดแสงสีฟ้าทำให้เวลาเราใช้งานอ่านหนังสือหรือว่าต้องเพ่งนานๆเนี่ยรู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทีนี้มาพูดถึงในแง่ของการใช้งานโซเชียลมีเดียกันบ้างค่ะทุกคนก็อย่างเช่น Facebook TikTok ที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ ก็ด้วยความที่สัดส่วนของหน้าจอเครื่องนี้มันเป็นสัดส่วนแนวยาว มีความเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ เวลาใช้งานโซเชียลมีเดียค่ะ ก็ใช้งานเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย เห็นได้แบบโอเค เต็มตาเต็มจอดี มีความใหญ่ขึ้นกว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็หน้าจอของตัวนี้เนี่ยสามารถปรับอัตรา refresh rate ให้สูงขึ้นเป็น 90 Hz ได้ เวลาเราถ่ายฟีด Facebook เนี่ยมันก็จะเห็นถึงความ smooth ที่มากขึ้นกว่าเดิม บวกกับจอที่ใหญ่ขึ้น เวลาเรากดพิมพ์ต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างตัว TikTok เองนะคะ ก็เล่น TikTok แบบเต็มจอนะคะ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหม ฉะนั้นก็ไถฟีดดู TikTok ได้แบบเพลินๆเลยค่ะ หรือว่าใครที่ทำ TikTok Shop อยากจะเอาเครื่องนี้ไว้เป็นเครื่องเสริมค่ะ ไว้จัดการสต็อกหน้าร้านของตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมาะสมค่ะ เพราะว่าสามารถ add สิ่งต่างๆ กดพิมพ์เลือกนั่นเลือกนี่ได้สะดวกกว่าการทำบนโทรศัพท์มือถือค่ะ ทีนี้ในแง่ของการใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ย ส่วนตัวแอมคิดว่าจากที่ได้ลองใช้รู้สึกว่าใช้งานได้ลื่นไหลดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาค้างขณะที่ใช้งาน แต่ว่ามันจะมีกระตุกบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันอื่นๆ ค้างไว้แบบเยอะมากๆนะคะ ด้วยความที่สเปคของเครื่องนี้เนี่ย แรมมันไม่ได้สูง หน่วยความจำมันไม่ได้เยอะ แล้วก็ชิปเซ็ตไม่ใช่ชิปเซ็ตตัวใหม่ ฉะนั้นถ้าอยากใช้ให้ลื่นๆ แนะนำคอยเคลียร์แอปที่เราเปิดค้างไว้เรื่อยๆนะคะ ก็คือปิดแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้บ่อยๆ นั่นเองค่ะ ทีนี้มาที่เรื่องต่อมานะคะก็คือในด้านของการจดโน้ตนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กของค่ายในกลุ่ม Xiaomi Redmi นะคะแต่ว่าในปี 2024 เนี่ยเขามีการเพิ่ม Mi Canvas เข้ามารุ่นนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะทุกคนคือ Mi Canvas เนี่ยเป็นอะไรที่แอมชอบมากๆถึงแม้ว่าในรุ่นนี้มันจะไม่ได้มี AI เหมือนรุ่นพี่ค่ะแต่ว่าแอปเขาอะดีมากๆทุกคนคือแอปเขาค่อนข้างมินิมอลใช้งานง่ายในแง่ของการจดโน้ตเนี่ยมีหัวปากกาให้ใช้งานเยอะสีสันอะไรต่างๆใช้งานง่ายหมด add ภาพ add text ทำได้ง่ายมากๆนะคะฉะนั้นถ้าจะซื้อเครื่องนี้มาใช้ในแง่ของการจดโน้ตจดเลคเชอร์นะคะอย่างเช่นน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยตัวนี้ก็คือทำได้เลยผ่านแอปนี้ได้เลยไม่ต้องไปซื้อแอปอื่นๆเพิ่มเติมให้วุ่นวายนะคะ มาพูดถึงด้านของการตัดต่อกันบ้างไงสเปคไม่สูงแต่ว่าเอามาตัดต่อได้ไหมนะคะก็ต้องมีนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ตัดต่อคลิปลง IG ลง TikTok กันใช่ไหมคะทุกคนในแง่ของการตัดต่อเนี่ยปกติแอมจะตัดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน CapCut ใช่ไหมคะเปิด CapCut ขึ้นมามีกระตุกบ้างให้ได้เห็นนะคะอยู่เนืองๆเรื่อยๆนะคะทุกคนฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการตัดต่อแนะนำว่าให้เป็นการตัดต่อแบบคลิปที่มันไม่ได้ยาวมากจนเกินไปแบบไปลง TikTok IG ขำๆ1นาที2นาทีอันนี้ยังพอทำไหวแต่ว่าถ้าความยาวมากกว่านี้ความละเอียดไฟล์เยอะแยะยุบยับกว่านี้หรือว่าการใส่ text element ต่างๆเข้าไปในแอปพลิเคชันเยอะมากๆนะคะอันนี้คือเครื่องนี้ทำไม่ไหวไม่แนะนำให้ทำบนเครื่องนี้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับแท็บเล็ตในรุ่นนี้ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะก็ถ้าใครที่อยากได้ราคาใกล้เคียงกับแอมนะคะก็แนะนำว่าให้กดติดตามพวก Official Store Xiaomi Redmi เอาไว้นะคะทุกคนเวลาเขามี Flash Sale เนี่ยมันจะได้ราคาค่อนข้างดีพอรวมกับโค้ดของ Shopee เนี่ยมันก็จะได้ลด Top Up ไปอีกนะคะไม่ใช่กดเข้าไปตอนนี้นะกดเข้าไปตอนนี้จะไม่ได้ราคาแบบที่แอมบอกนะคะทุกคนรอ Flash Sale สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้ยังไงแอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้นะคะแล้วก็อยากดูรุ่นไหนอีกนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ